ผมมีประวัติกับ Himiko นะ ผมมีประวัติกับนางก็คือตอนที่นางมาในปี 2020 เนี่ย กูด่านยามาไตใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นคือ ผมไม่ได้เปิดนาง เพราะว่า มือถือผมพังนะครับผม <laughs> มือถือผมตกน้ำแล้วก็เอาไปซ่อมแล้วก็ทั้งเดือนเลยเดือนนั้นน่ะ ไม่ได้เล่นเฟทโกไม่ได้เล่นยามาไตไม่ได้กดนางเลยนะครับผม แต่ถึงพยายามกดในช่วง rerun ก็เกลือเหมือนกันนะครับผม เป็นอะไรที่แย่มากนะครับ ผมอยากได้นางมาใน ID 2อ่ะ เพื่อเล่นทีมแม่มอร์แกนว่ายน้ำอ่ะเฮ้ย คือแบบมันจะต้อง overcharge แบบบึ้มๆแน่นอน มันจะต้องแบบตุ้มตามกันเลยทีเดียวนะครับผม เล่นกับมอร์แกนซัมเมอร์นี่คือสนุกนะครับผม รีด damage กันแบบ รีดกันหมดทุกหยดนะครับผม รีดกันจนน้ำไม่เหลือนะครับ ซึ่งรวมถึง master ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาไอ Himiko รุ่น2เออนี่ไง เอานางมาเรียกนะครับ ว่าไงครับน้องรุ่น2เธอช่วยเรียกรุ่น1ออกมาได้ไหม
二代女王などといえば
อุ้ยทำไมทำหน้าเครียดอย่างนั้น
人は良いですが、
อะไรกันนะคะ
その実は文字通りの終焉の猫。
จะให้เรียกเซมไปออกมาอย่างนั้นเหรอ นี่ master
いずれはカルデアにも災いを招くやもしれません。
มีฉันอยู่ทั้งคนแล้ว ยังจะต้องการอะไรอีกเหรอครับเนี่ย เชอะคุณเป็นคนที่ไม่รู้จักพอเลยสินะคะ
その時はご遠慮なく役をお解きくださって構いませんので。
ช่วยไม่ได้นะคะ ยังไงคุณก็เป็น master ของฉันนี่นะ ถ้าคุณขอมาแล้ว ฉันก็จะทำดีให้ดีที่สุด แล้วกันค่ะ โอเค ถือว่านางอนุมัติแล้วนะครับถือว่านางให้ความช่วยเหลือเราแล้วเนาะ
君だ。いや。
แม่งกู make บทขึ้นมาหมดเลย โดน เธอต้องโดนนะ Himiko ถ้าคุณแม่ไลโคออกก็ดีนะครับ เพราะว่าเป็น sub buster ถือว่าเอามาเสริมเอามาเล่นแปลกๆได้ คือเกมนี้เนี่ย ตัวไหนที่เป็น support เนี่ย คุณเปิดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผม อย่างน้อยเอาไปเล่นใน Challenge Quest แปลกๆก็สนุกดี เปิดไปเถอะนะครับ เพราะว่าเกมมันไม่มีอะไรเล่นอยู่แล้ว เกมมันไม่มีอะไรให้ทำอยู่แล้วครับ เปิดไปเถอะ Himiko คือแบบโชคชะตาพลัดพรากให้เราได้ห่างกัน มันช่างนานเหลือเกิน มันจะมีวันที่เราทั้งสองได้อยู่เคียงข้างกันไหมครับ Himiko มันคือวันนี้ใช่ไหม Himiko บอกผมทีครับ ว่าวันนี้ใช่ไหมที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน จับมือครับ จับมือผมไว้ นี่มือผมยื่นไปแล้วนะ Grab my hand Grab my hand ลุง ใช่อันเนี่ย โหผมเบื่อ CE นี้มากเลยอ่ะ มันมาบ่อยเกินอ่ะ กูได้จนล้นบ้านแล้วไอ้เหี้ย มันเยอะเกินไปวะ ไลโคไรเดอร์5ดาว จริงเหรอ มันมีเหรอครับในระเบิดแนนไม่มีไลโคหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ Himiko grab my hand grab it now Himiko สัญญากันครับ ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกัน รู้เลอร์ พอมันเป็นคลาสพิเศษแล้วมันลุ้นไม่ได้อะมันลุ้นช็อตไม่ได้นะครับ มันก็จะเสียวๆหน่อย ถ้ามันไม่ทองมาเลยอะ ไรเดอร์ของยูยังไง อ๋อ ไอไรเดอร์ที่ใส่ชุดเกราะแต่ถอดออกมาเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ผมไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องนะ ไม่ได้ตามเนอร์มาแนนแต่พอรู้คร่าวๆ ตัวนั้นหน่อยจะมา เป็นผู้หญิงป่ะครับตัวนั้น Himiko โหมันไม่ค้างมันไม่กระตุกเลยอะ เน่าอ่ะ เชี่ย ดวงกูหมดแล้ว ดวงกูหมดไปกับผู้ชายแล้ว ดวงผมหมดไปกับแทร็ปนะครับ แทร็ปที่เอามา อิโยจังอิโยจังคือรุ่นพี่เขาเล่นตัวอิโยจังทำไงดีอิโยจังอิโยจังอิโยจัง ขอเรียกเลขรุ่นพี่อีกทีนึง เรียกมา
弟？
เอ๊ะรุ่นพี่เขายังไม่ออกมาหรอคะ
Himiko さんもですか？
อะไรกันปกติแซมไปไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นนี่นา
はい。あの方には、私もとてもよくしていただきました。
ถ้าอย่างนั้นหนูจะพยายามให้ดีกว่านี้ค่ะ มาสเตอร์
思慮深く。
ตอนนี้ยังยิ้มได้นะครับ30เม็ดแรกเรายังยิ้มได้นะครับแต่ถ้าหลังจากนี้มันจะเริ่มซึมๆหน่อย Himiko คือรุ่นน้องเขาเรียกกันเนี่ย มันก็พอได้อยู่ว่าคุณ แต่ว่ามันก็น่าว่าแหละแต่มันก็พอให้อภัยได้อยู่มั้ง กลางๆอะผมว่า เนาะกับ ทาเครุ ถือว่าเปิดตัวกับจักรวาลหนึ่งของเฟสด้วยไงแล้วมันนั้นอ่ะ Himiko come on ladies โอ้โหแม่ไรโคก็ไม่ได้นะเนี่ย อะไรวะ เร็วเพลงมันขนาดเนี้ยเธอต้องออกมาแดนซ์แล้ว MP 2ครับ MP2 เธออยากออกมาแดนซ์ใช่ไหมคือเพลงมันขนาดเนี้ย มีสองมีสองคุณแม่ไรโคก็ได้คุณแม่ไรโคก็ได้ น่าจะแอเชียขอคุณ อย่าแช่งผมอย่างนั้นดิไม่ได้ไม่ได้ คนมันจงรักภักดีอะครับเกมมันก็แบบ เกมมันก็ตอบแทนผู้เล่นอยู่แล้วนะครับผมคนที่แบบขยันขนาดเนี้ย เป็นสลิมของคุณนะ เฟดโกมันรู้มันรู้60 เมตรแตกว่ะโอ้60 เมตรแตก <coughs> โอ้มา NP เดียวเหรอ ได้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  ผมเล่นเสียงเกมหน่อยผมไม่ได้ยิน เธอพูดนะครับ เวลา lady คุยด้วยเนี่ยเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับสำหรับคุณผู้ชายเนาะ คุณผู้ชายใส่ขี้โม้เนี่ยผู้หญิงเขาไม่ชอบนะครับต้องเป็นผู้ฟังที่ดี
私は
อาตักชิบะ
邪馬台国の女王、
คือเจ้าหญิงแห่งยามาไตโคคุค่ะ
Himiko。常世の朝廷者にして光の巫女。
เป็นมิโกะแห่งแสง และ
我が託宣が
ทุ่งนาหรือเปล่า
そなたの道を開かんことを。
ฉันมาเพื่อตอบรับในเสียงเรียกของคุณแล้ว
え、そうは見えない？
แหต้องพูดอย่างนั้นเหรอ
だよね。
โห
まあこの格好じゃ仕方ないか。
คือมา
と思ってるあなた、
ฉันขออยู่แบบนี้แล้วกันช่วยไม่ได้
すぐにHimiko 様すごすぎたんだが
ยังไงล่ะ
となることを予言しておきましょう。
Himiko สมาสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ คือท่ามันแบบ ตรงนี้มันอันตรายมากเลยนะครับผม ถ้าผมสงสัยอยู่ว่าถ้าเราไปดูทางมุมข้างอ่ะมันจะเห็นอะไรนะครับผม